เย้ สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับส่อง fan art อี พี ที่เท่าไหร่นะ อี พี ที่ หก นั่นเองค่ะ ซึ่งรอบที่แล้วนะคะ เราได้ส่องใน Facebook ไป เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เราก็จะมาส่องใน Discord เหมือนเดิมนั่นเอง บอกได้เลยว่าส่งกันมาเยอะมาก โอ้ดูไม่ไหวจริงๆนะคะ อาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดเลยนะคะ อาจจะเอ่อทยอยทยอยดู ฉะนั้นก็รอ อี พี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่รูปแรกนะคะ ต่อจากรูปที่แล้วก็คือ โอ้รูปเอ่อรูปกล้ามน้องฟอกกี้กล้ามอันนี้เลยนะคะ รูปต่อไปนะคะจากคุณคนติดเมะครั้งแรกค่ะพี่ Fc นะคะ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ Fc ค่ะ แล้วก็มีคุณยักษ์ลอยอยู่ตรงนี้ด้วย คนติดเมะแหมมีลายเซ็นด้วยนะคะ รอบนี้มาแบบเวอร์ชันปล่อยผมเลย แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย น่ารักมากเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าขอบคุณทุกคนที่ส่งมาให้นะคะ ทุกรูปน่ารักมากจริงๆแล้วอ่ะเราดูก่อนที่เราจะมาอัดคลิปแล้วนะคะ น่ารักทุกรูปแล้วก็สวยทุกรูปเลยขอบคุณมากๆนะคะ ต่อไปนะคะจากคุณรูการ์ตูน เอฟ เอ ครั้งแรกค่ะอ้าวน่ารักมากเลยดูสิมีน้องฟอกกี้ยืนเรียงกันตรงนี้ตั้งสี่ตัวแถมมีต้นอ่อนมาให้ด้วยอะแก น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคนวาดนะ fanart kala-kloy ต่อไปนะคะจากฝึกวาด Fc ส่งครั้งแรกค่ะ ว้าว รูปนี้มีคุณยักษ์อยู่ด้วยนะคะ เอ๊ะ รูปนี้เหมือนยังไม่เสร็จเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนยังไม่ได้ลงสีแล้วก็ยังไม่ได้วาดตามมาให้ด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสไตล์หรือเปล่านะ แต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ต่อไปนะคะจากคุณลีน อุ้ยลายเส้นที่คุ้นเคยนะคะ ส่งครั้งที่สามแล้ว ว้าว รอบนี้ก็มางานดีอีกแล้วนะคะ รอบนี้มินดาวแล้วก็น้องฟอกกี้ทั้งสามตัวแน่ อุ้ยเขาลงสีตาสวยมากเลยอะทุกคน ต่อไปนะคะ พี่ต้องเรียกหนูว่าคนสวย โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับเอ่อคนสวยของพี่มากๆเลยนะคะ ที่ส่ง fan art มาให้ อันนี้เหมือนจะเป็นเราในเวอร์ชั่นแบบว่าหูแมวเหรอหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ หล่อเกินต้าน เอออุ้ยอันนี้เหมือนมีเราอยู่ตรงนี้ หรือว่านี่จะเป็นคุณยักษ์ เอ๊ะ อันนี้เป็นใคร อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ต่อไปนะคะจากวอมสิบสองที่วาดมาได้จนถึงปัจจุบันก็เพราะมีพี่กอยเป็นไอดอลนี่แหละค่ะ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ fan art รูปสวยมาก แบบมี background แล้วก็โอ้มีน้องฟอกกี้ที่มีต้นอ่อนอยู่ด้วยนะคะอุ้ยลงสีสวยมาก ตรงนี้สวยมาก ตาฟอกกี้สวยมาก ขอบคุณมากๆนะคะ ต่อไปนะคะจากมีมว้าว ไม่แน่ใจว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะ ครั้งสองค่ะ อุ้ยอันนี้เขาส่งมาเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ อุ้ยอันนี้แบบมีคุณยักษ์ยืนอยู่แบบว่าทางขวามือตรงนี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็เหมือนอันนี้จะเป็นเรานั่นเอง เอ๊ะหรือว่าคุณยักษ์จะเอาหมวกมาให้ว่าแบบเอ้ยลืมหมวกแล้วใส่หมวกด้วย หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าน่ารักมากเลย ต่อไปนะคะจากคุณ The Float เหรอ ไม่แน่ใจนะคะ ส่ง เอฟ เอ ครั้งแรกครับ ว้าว อุ๊ย อันนี้เป็นเหมือนภาพกิชเลย ใช่ป้าดูสิ มีแบบว่า เออ มันกิดกิดอะทุกคน แล้วก็มีเขียนว่า เอฟ เอ ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องฟอกกี้เต็มข้างหลังไปหมดเลย น่ารักมากเลยค่ะ ว้าว ต่อไปจากวอร์มหนึ่งสองคนเดิมเลยนี่นะ โอ้ ใกล้วาเลนไทน์แล้วแต่ยังไม่มีคู่เหมือนเขาเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ fan art นี้ส่งมาตั้งแต่โอ้มกราทุกคน ตอนนี้มันกรกฎาแล้วนะคะ เอ้ย สิงหาสิฉันอัดวันที่สิงหาเอาไม่วันที่หนึ่งของเดือนสิงหา โอ้ นานมากเลยนะคะ fan art อันนี้ โอ้ย ขอโทษที่ไม่ได้มาเปิดดูนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ รูปนี้สวยมาก อันนี้เป็นแหวนรูปคู่นะ อุ้ยอันนี้เป็นคุณยักษ์นะคะ แหมโดนจุ๊บๆนะคะ แล้วก็คุณยักษ์ก็จุ๊บกลับด้วยนะคะ เอ้ยเขินจังเลยอะ <laughs> ต่อไปนะคะจากคุณมิกส่งครั้งที่สามมั้ง เธอคือนักเดินทางข้ามเวลาผมลืมว่าน้องกบ โอ้ยโอ้อันนี้เป็นเหมือนว่า เออ เรากำลังย้อนเวลาไปหาอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่ามาอนาคตไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าสวยมากเลย ต่อไปนะคะก็เป็นจากคุณปลาไหล เอ้ย ชื่อคุ้นๆนะเราอะอันนี้เหมือนยังไม่เสร็จเลย แต่ก็สวยมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะจากเสีย อุ้ยมีเสียส่ง fan art มาให้ด้วยแฮะ ส่ง fan art ครั้งแรกครับ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้รูปนี้เหมือนเป็นเวอร์ชั่นผู้ชายนะคะ แล้วก็มีน้องฟอกกี้กอไหลอยู่ด้วยหล่อเท่มาก ต่อไปนะคะจากคุณเปลิมชิศูนย์ศูนย์สองสวยไหมครับ อุ้ย เอฟ เอ ครั้งแรกเลยนะคะ ว้าว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ต่อไปนะคะจากคุณมิกคนเดิมเลย รูปนี้วาดไม่ค่อยสวยนะ เพราะขอกอ แต่ถ้านายทับเธอหากบในภาพนี้ได้ถือว่าคุณตาดีมากภายในสามวิอู้สามวิเลยเหรอใครจะหาเจอหนึ่งอันนี้หรือเปล่าที่ใช่กบหรือ <laughs> ใช่ไหมทุกคนที่อยู่ตรงนี้ใช่น้องฟอกกี้หรือเปล่าว้าวรูปนี้เหมือนแบบว่าเป็นเรื่องราวจากรูปที่แล้วหรือเปล่าเหมือนจะเดินทางข้ามเวลาเหมือนกันเลยอะสวยมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจากคุณคุโระเองครับ ส่ง fan art ครั้งแรกครับ ไม่มีเวลาครับ ว้าว รูปนี้เหมือนจะเป็นเรากับคุณยักษ์เลยอุ้ยแล้วก็น่าจะเป็นคนวาดอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคำว่า kala-kloy ตรงนี้ด้วย เอ๊ะลอยโดนกัด อุ้ยโอ้ยโดนใครกัดมา ต่อไปนะคะจากคุณ เอ่อ ไฟย่ากาลเกตเหรอหนึ่งหนึ่งสองสามไม่แน่ใจว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะ เป็น Fc ที่นะคะ น่าจะหมายถึงพี่นะคะ หนูติดตามพี่เข้านอนแล้วค่ะ อุ๊ย ขอบคุณสำหรับ fan art มากๆเลยนะคะ เหมือนจะส่งก่อนนอนซะด้วย Fc พี่นะคะ พอกดเข้าไปทีนี้มันไม่เห็นเอ่อตัวอักษรนะคะ แล้วก็อ่านข้างนอก รูปนี้น่ารักมากๆเลย เหมือนจะเป็นชุดแบบว่าผูกเนคไทแล้วก็คาดผมเป็นน้องฟอกกี้นะคะเอ้ยฟอกกี้นายพูดอะไรหน่อยสิข้างบนหัวฉันน่ะ ทุกคนส่ง fan art มาให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> ต่อไปนะคะจากเอ๊ะชื่อเหมือนคนด้านบนเลยนะคะ น่าจะคนเดียวกันหรือเปล่า อ๋อใช่ค่ะคนเดียวกัน ส่งครั้งที่สองค่ะว่าตัวกับมือไม่ถนัดงาอู้รอบนี้เหมือนเป็นเวอร์ชันผู้ชายหล่อเท่มากแล้วก็กำลังใช้พลังนะคะ ควบคุมตุ๊กตาวูดูคุณยักษ์อยู่ตรงนี้นะคะเท่มากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะจากคุณเซนส่งครั้งแรกวาดสองนาทีโอ้โหวาดไวมากๆเลยนะคะอ๋ออันนี้เป็นคนวาดนะคะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเรานะคะแม่เหมือนแบบว่า feel ยืนถ่ายรูปด้วยกันน่ารักมากเลยวู้ต่อไปนะคะจากคุณธนวัฒน์อุ๊ยชื่อคุณมากเลยเหมือนเคยส่งมาหรือเปล่าว้าวรูปนี้มีความแบบมีสติกเกอร์มาแปะดู art มากน่ารักมากเลยแล้วก็เหมือนจะใส่ชุดนักเรียนหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าสวยมากแล้วก็น่ารักสุดๆเลยมีน้องฟอกเก้ทั้งสองตัวเนี่ยต่อไปนะคะจากคุณแบมแบมครั้งแรกแล้วก็อีโมจิหน้าเราเองนะคะว้าวอุ้ยน้องฟอกกี้ถือคุกกี้อยู่ด้วยภาพนี้น่ารักมากเลยนะคะชุดเหมือนเป็นแบบว่าเอ่อชุดนักเรียนเหรอก็ไม่เชิงนะคะหรือว่าเป็นเที่ยวเล่นเหมือนออกแบบชุดให้ใหม่เลยน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะต่อไปนะคะจากอามิระครั้งแรกค่ะเอออีโมจิหน้ามองอุ้ยกำลังโดนแบบว่าเออช้อนคางขึ้นมาเลยนะคะแม่เขินจังเลย โดนใครช้อนคางอยู่นะรูปนี้น่ารักมากเลยนะคะขอบคุณค่ะต่อไปนะคะจากคุณฮิโรคุงเหรอฮิโรคุงใช่ไหมไม่แน่ใจว่าอ่านนี้หรือเปล่านะคะฮิโรคุงซีครั้งแรกในชีวิตคิมิโนโตะ <laughs> by ฮิโรคุง kala-kloy นะคะน่ารักมากเลยอุ้ยอันนี้เหมือนใส่ชุดกบไปด้วยเลยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะวู้ว้าวนี่เป็นคุณยักษ์นะคะความจริงจากวาดผู้ชายแท้ไปไปมาอ้าวกลายเป็นกับดักซะแล้วขอโทษครับเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นผู้หญิงเอ๊ะก็เหมือนผู้ชายอยู่นะคะหล่อเท่มากเลยเหมือนตาสองสีเลยแฮะเอ๊ะหรือว่านี่คือคุณยักษ์เวอร์ชั่นอีกร่างหนึ่งนะคะอย่าให้คุณยักษ์ได้เห็นนะคะแต่ว่าวันนี้คุณยักษ์ไม่มานะคะไม่อยู่อุ๊ยคำเตือนนะคะรูปนี้อาจจะทำให้ใครบางคนกลัวได้นะคะฉันก็ระวังด้วยนะคะเตือนไว้แล้วนะจากคุณอ้าวคุณมิกเหมือนเดิมเลยนะคะขออภัยกับคนไม่ชอบด้วยนะคะอย่าดราม่าแค่น้ำแดงสีเข้มๆติดบนหน้าเท่านั้นเองไม่ต้องคิดมากโอ้ อุ้ยอันนี้เป็นแบบว่าคำสาปชั่วนิรันดร์เวลาคาดก็คาดให้สุดภาพนี้ติดสิบแปดบวกต้องขออาศัยกับผู้ที่ไม่ชอบอ๋อต้องขออภัยนี่เหมือนเขาเขียนอาศัยเลยต้องขออภัยกับผู้ที่ไม่ชอบด้วยนะคะอย่าดราม่าจากผู้ว่าว้าวน่ากลัวมากเลยอะทุกคนระวังกันด้วยนะคะใครที่ไม่ชอบภาพประมาณนี้สามารถข้ามไปเอ่อข้างหน้าได้เลยนะอุ้ยคุณมิกนี่ส่งมาบ่อยมากๆเลยอันนี้ก็มาจากคุณมิกอีกแล้วนะคะภาพนี้ดองมาสามสิบปีผมพยายามวาดรอยตรงหน้าแบบไม่ดูแล้วแต่ได้แค่นี้แหละอู้น่ารักมากเลยนี่คือภาพที่ผมพยายามวาดไม่ได้สวยมากเหมือนรูปก่อนๆ I am ว้าวรูปนี้น่ารักมากๆเลยนะคะเหมือนกำลังถืออะไรอยู่เลยอ่ะใช่หนูหรือเปล่านะแล้วก็มีน้องฟอกกี้แบบว่าเอ๊ะเจ้านายถืออะไรอะคะอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็อันนี้เป็นลูกโป่งหน้ายิ้มแล้วก็มีคุณยักษ์ที่ดูอยู่ด้วยอุ้ยใส่สร้อยคู่ด้วยทุกคนน่ารักมากแบบมีการลง detail นะคะอันนี้น่าจะเป็นชุดแบบว่าเออฤดูหนาวหรือเปล่าดูหนาๆนะต่อไปนะคะจากคุณบอสไคครั้งแรกครับผมวาดสุดแล้วว้าวอันนี้เป็นเวอร์ชันแบบเอ่อ Roblox นะคะเหมือนในเกมแต่อันนี้เป็นแบบผู้ชายนะคะน่ารักมากแล้วก็มีปุ่ม Subscribe ตรงนี้ด้วยงั้นใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดไลค์ด้วยขอบคุณค่ะ By Neller for kala-kloy ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะจากคุณมัมมัมเมอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ อุ๊ยชื่อนี้คุ้นมากเหมือนเคยส่งมาเลย ว้าวนี่เป็นคุณยักษ์นะคะหล่อเท่มาก อุ๊ยเหมือนแบบว่าใส่อีกชุดหนึ่งด้วยหรือเปล่า ปกติชุดคุณยักษ์จะไม่ใช่ชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกำลังถืออะไรอยู่เลย ไม่แน่ใจนะคะ เหมือนจะเป็นหน้ากากหล่อเท่มาก อยากให้คุณยักษ์ได้เห็นจังเลย ต่อไปนะคะจากคุณอีโวน่าจะเป็นพี่เตยนะคะจำได้ว่ารูปนี้พี่เตยวาดให้ตอน Happy Birthday พอดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เตยสวยมาก สวยเวอร์เลยลงสีสวยมากเลยคนนี้ ต่อไปนะคะจากคุณเมดี้เก้าศูนย์เก้าศูนย์อุ้ยอันนี้วาดในกระดาษนะคะ น่ารักมาก มีน้องฟอกกี้ด้วย เอะอันนี้จะเป็นคนวาดหรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็น่าจะเราอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่เป็นผู้ชายหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นรูปสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือรูปนี้เองจากคุณธนวัฒน์ เอ๊ะอันนี้เหมือนไม่ใช่เราเลย อันนี้เป็นจากเรื่องเจ้าสาวแฝดห้าหรือเปล่า ชื่ออะไรนะมิมิคุมิกุชื่ออะไรไม่แน่ใจนะคะ เอ๊ะแต่เหมือนไม่ใช่เราเลย แต่ยังไงก็ เอ่อขอบคุณที่ลงในช่อง fanart นะคะ ถึงจะไม่ใช่เราก็เถอะ งั้นรูปสุดท้ายคงจะเป็นรูปนี้แทนนะคะ จากคุณจาจานั่นเอง ส่งครั้งแรกค่ะหูรูปนี้สวยมากเลยนะคะ เหมือนเราแบบว่ากำลังแหกคุกออกจากฐานทดลองลับที่เราเป็นแบบ monster หรือเปล่านะ แล้วทุกคนก็แบบว่าโอ้ตายเพราะเราเหรอ รูปนี้สวยมากเลยนะคะ ลงสีสวยมาก งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เย้